ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกันเช่นเคยครับ อากาศก็ดีครับวันนี้ สภาพอากาศก็ไม่ร้อนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเอาน็อตออกครับ น็อตขาด ขาดฝัง น็อตขาดฝังคือเป็นน็อตตัวผู้ที่ขาดฝังนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ในกรณีที่น็อต น็อตตัวผู้ที่เราถอดออกมาแล้วมันมัน มันขาดติดขาดติดเสื้ออะไรสักอย่างนี่ครับ ฝาประกบ ตรงนี้ก็จะฝาประกบนะ ฝาประกบข้อเหวี่ยง ศัพท์จริงๆที่เรียกคืออะไรไม่รู้ ผมเรียกอย่างเงี้ย ถ้าเรียกไม่ถูกก็จะว่ากันนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็น นี่เลยครับดูใกล้ครับ นี่อ่ะ ตรงนี้ น็อตจะขาดฝัง ขาดเข้าไปในหลุมเลยนะครับเนี่ย คือจะไม่โผล่เลย ทีน็อตออก ก็ช่างหลายท่านก็อาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางท่านก็จะใช้วิธีเจาะ เจาะน็อต เจาะให้เป็นรู เจาะ เจาะให้ใกล้ที่สุดแล้วก็ให้มันบางก็อาจจะออกได้ แต่ อันนั้นผมจะยังไม่ใช้วิธีนั้นฮะ แต่ผมจะยังไม่ใช้วิธีเจาะ ผมจะใช้วิธีออกเชื่อมนะฮะ เชื่อมออก ใช้ออก ออกออก เอาน็อตออกมา เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ประมาณนี้ ที่จริง ผมก็ถ่ายโดยการใช้โทรศัพท์นะครับ ใช้มือถือถ่าย ซึ่ง ทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามือถือกับตู้เชื่อมเนี่ยมันไม่ค่อยถูกกันนะครับ มันเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ ในกรณีที่เราเชื่อมเหล็กนะครับ เอามือถือไว้ใกล้ๆ มันเกิดรังสีอะไรสักอย่างครับ ซึ่งส่งผลให้เกิดมะเร็งได้นะครับในวันข้างหน้าผมก็ระวังเรื่องนี้มาก ช่างบางท่านอาจจะไม่รู้ ถ้าท่านพกโทรศัพท์แนะนำนะครับ ในการเชื่อมเนี่ยเอาโทรศัพท์ออกจากร่างกายก่อนครับ แต่เคสนี้จำเป็นนะครับ ประมาณนี้ครับ ลืมบอกไปนะครับ จุดที่เราจะบ่งเนี่ย การบ่งน็อตเนี่ย จระบีนะครับ ทารอบๆ ทำไมต้องทาจาระบีครับ ป้องกันสะเก็ดไฟ ไม่ให้สะเก็ดไฟกระเด็นเข้าไปติดเหล็กส่วนอื่นนะครับ ไม่ควรจ้องเข้าไปที่แสงไฟวาบนะครับ เพราะเป็นอันตรายต่อร่างกาย ถ้าท่านไหนจะดูแนะนำให้ใส่แว่นครับ ผมก็จะใช้สติกเกอร์บังไว้เป็นบางช่วงนะครับ แต่ ถึงแม้ว่าไม่มีสติกเกอร์บังเนี่ย ท่านก็มองด้วยตาเปล่าไม่ได้หรอกครับ เคาะให้สะเทือนครับ มันจะออกง่ายครับ แต่ก็อย่าแรงมากครับ มาโลหะ พวก บางจุด อาจจะบอบบางได้นะครับ ท่านก็ต้องเลือกจุดที่ท่านบ่งนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะโผล่มาประมาณนี้ คลิปล็อกหนีบครับ แล้วก็บิดเลย แต่ถ้าหากว่าในบางเคสมันแน่นมาก ก็อาจจะได้เอาน็อตต่อนะครับ บ่งให้มันโผล่มาด้านนอกนะ แล้วก็ต่อน็อตค่อยขัน แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยแน่นนะครับ เพราะว่า พอมันโดนความร้อนแล้ว เราเคาะๆนิดนึงแล้วมันสะเทือนแล้วน็อตมันจะหดตัว ออกแล้วครับ บางเคสเนี่ยก็มีแน่นนะครับ แน่นมากๆเนี่ยก็ อาจจะต้องเจาะ เจาะน็อตนิดนึง แล้วค่อยบ่ง หรือบางเคสอาจจะเจาะ เจาะให้บางไปเลย แต่การ การเจาะนิดนึงให้บ่งเนี่ย ในบางครั้งเนี่ยคือน็อตนี่มันไม่หดตัวก็ต้องเจาะเจาะรูตรงกลางฮะ ตรงกลางน็อต เจาะส่วนนี้นะครับ ก็คือเจาะ mark ก่อน อ่าแล้วเมื่อมีโอกาส ผมจะมาพูดเรื่องเจาะให้ฟังนะครับเรื่องการใช้สว่าน พอดี มีช่างที่ร่วมงานกับผมหลายท่านนะครับ เป็นช่างเป็นช่างที่ประสบการณ์เยอะแล้วใช้สว่านไม่เป็นนะ ใช้สว่านไม่ถูกวิธี ที่จริงเจาะสว่านเนี่ยมันไม่มีอะไรยากเลยครับ <laughs> แต่ว่าบางท่านนี่ ใช้ไม่ถูกวิธี และยังไม่ต้องถามเรื่องสว่านผมนะครับผมไม่บอก หลอกให้ตามต่อครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับวิธีบ่งง่ายๆครับ ก็มีไม่น่าจะมีอะไรน่าสงสัยนะครับแต่ถ้าสงสัยก็ถามเข้ามาได้ครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับคลิปนี้ถามได้ ถ้าถามเรื่องอื่นก็ไล่ ไล่ดูในคลิปอื่นๆครับ ก็คือท่านจะถามเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องไหนให้ท่านถามใต้คลิปนั้นแล้วก็แนะนำนะครับ ให้ดูคลิปก่อนค่อยถามเพราะเจอหลายท่านนะครับถามโดยที่ไม่ดูคลิปซึ่งคำตอบที่จริงมันอยู่ในคลิปแล้วเขามาถามในสิ่งที่ผมบอกไปแล้ว หลายท่านนะครับลักไก่ผมไม่ยอมดูคลิปแล้วถามมาเลย ซึ่งผมก็จะตอบกลับไปว่าคำตอบอยู่ในคลิปแล้ว เจอหลายท่านนะครับ แต่ผมเชื่อว่า แฟนรายการในช่องผม ก็คงจะดูก่อนนะครับแต่ว่ามีบางท่านนะครับ ไม่ใช่แฟนรายการไม่ได้ตามด้วยจะอยู่เข้ามาถามเลยคือเห็นหัวข้อคลิปแล้วก็ถามมาเลยแล้วก็ซึ่งคำตอบผมบอกกันหมดแล้ว เขาก็เลยพลาดจุดนั้นไปครับ ก็ง่ายๆครับ คลิปนี้ จบแล้วครับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ